ฮะ ฮะ ป่านี้มันมีแค่ฉันคนเดียวหรือไงวะเนี่ย เออ ทางนั้นก็มีแต่เสียงนก ทางนี้ก็มีแต่เสียงนก ทำไมมันดูใหญ่จังเลยเนี่ย เอ๊ะ ร้องร้องซะได้ ไม่มีอะไรกินด้วยสิ ฮะ เราไหวไหมเนี่ย เอาเป็นว่า ขอนั่งพักที่ต้นไม้ต้นนี้ก่อนแล้วกันนะ พวกจิ้งจอกนี่นะไม่มีใครต้องการหรอกนะ
แกมันก็แค่เด็กเหลือขอเลยนะไอเด็กไม่มีมารยาทเลย
ไปตายซะไอ้เด็กเวรเอ้ย
แกมันก็แค่ตัวประหลาดแกนี่มันเกิดมาผิดมนุษย์มานานจริงๆเลยนะ
กลับไปจากเมืองนี้ซะ อย่าให้ฉันเห็นแกอีกนะ ฮะ อีกแล้วเหรอ นี่ฉัน ฝันแบบนี้อีกแล้วเหรอ ทำไงกันนะ ทำไมต้องเป็นเรื่องพวกนี้ด้วย ฮะ แต่ช่างมันเถอะ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เสียงน้ำนี่ เอ๊ะ เสียงนกด้วย ทางนี้หรือเปล่านะ อึก ฮะ เอ๊ะ ข้างหน้านั่นมัน เอ๊ะ แม่น้ำนี่นะ
โทษทีนะเจ้าเด็กน้อย ที่ฉันไม่ได้คุยกับนายเมื่อตะกี้เนี่ย หวังว่าสักวันโชคชะตาจะนำพาให้เขาไปเจอกับครอบครัวที่พร้อมจะต่อสู้เคียงข้างกับเขาด้วยเถิด ฟังไว้ซะเจ้าพวกละอองน้อยทั้งหลาย นี่คือคำขอของฉัน เพียงสิ่งเดียวที่ฉันจะขอจากนาย